ค่ะพี่พี่ขาวันนี้นะคะสามารถรีวิวงาน พรีออเดอร์ นะคะ ยี่สิบเจ็ด นะคะสาได้สินค้าตัวอย่างจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่กังวลนะคะว่าสินค้าจะตรงปกหรือเปล่าบอกได้เลยว่าตรงปกสวยทุกแบบเลยนะคะพี่พี่ขารอบนี้นะสาเปิด พรีออเดอร์ ยี่สิบเก้า รุ่นนะคะ เปิดให้จองถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ แล้วก็พร้อมจัดส่งทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวสินค้าตัวอย่าง พรีออเดอร์ ยี่สิบเจ็ด บางส่วนนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ รีบสั่งจองกับน้องแอดมินได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารับประกันสวยตรงปกแน่นอนนี่เลยพี่ๆดูสิเนื้อผ้าดีมากจ้าไปจองเลยนะ